ทางกลับบ้าน จะตกไหมเนาะฝนเนี่ย อันนี้ออกมาจากขอนแก่นแล้วนะคะ จะกลับกาฬสินธุ์ อันนี้ทางไปกาฬสินธุ์ค่ะ โอ้ย ฝนตกแล้วค่ะ
นี่แหละคือปัญหา
<laughs> ฝนตกแล้ว ตกทุกวันเลยช่วงเนี้ย
มะกล้วยนะมันเท่าไหร่ 240 ติ มันจะไปขายเท่าไหร่ 40 บาท เฮ้ย น่ากลัว
น่ากลัว กลัวมันหล่น
มันไม่มีอะไรคุมเลยเนาะ
ได้ดูค่ะ ถ้าหล่นลงมานี่ ว้าว โดนรถพี่เพชรเลย ดูอะ ว้าว
ไม่มีอะไรคุมเลย
น่ากลัวจังเลย ฝนก็เริ่มตกปรอยๆ แล้ว อันนี้ออกมาจากขอนแก่นนะคะ ทางจะกลับบ้าน ไปกาฬสินธุ์เลย ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้ ไม่มีวันไหนไม่ตกทุกวัน น้ำเจิ่งนอง เต็มท้องนาหมดแล้ว ให้ดู เต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นเขตขอนแก่นนะคะ เป็นเขตจังหวัดขอนแก่น เราจะออกจากขอนแก่นแล้ว คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ